สวัสดีแฟนบอลหงส์แดงทางช่อง Sports Monday ทุกท่าน อัปเดตข่าวใหม่ลิเวอร์พูลประจำวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม สองพันยี่สิบสาม โดยมีหัวข้อข่าวทั้งหมดดังนี้ สโมสรวูฟแฮมตันวันเดอร์เลอร์เสนอขายลูเบนเนเวสให้กับลิเวอร์พูลในราคาสุดถูกเพียงแค่ ห้าสิบ ล้านปอนด์เท่านั้น โดยในตอนนี้ทางด้านสโมสรลิเวอร์พูลนั้นกำลังจะได้รับข่าวดีในการย้ายทีมของลูเบนเนเวส สตาร์กองกลางทีมชาติโปรตุเกสและของสโมสรวูฟแฮมตัน เมื่อมีรายงานว่าในตอนนี้ทางด้านสโมสรวูฟนั้นกำลังจะหมดหนทางที่จะรักษากองกลางกัปตันทีมของพวกเขาให้อยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าได้อีกต่อไปแล้ว นั่นก็เพราะเหตุผลสำคัญก็คือหลังจบฤดูกาลนี้ลูเบนเนเวสจะเข้าสู่ช่วงสัญญาปีสุดท้ายกับสโมสร และทางสโมสรวูฟนั้นจำเป็นจะต้องขายลูเบนเนเวสออกจากทีมในทันทีในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เลย เพื่อหลีกเลี่ยงการที่จะเสียเขาไปแบบฟรีๆเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง โดยรายงานนี้มาจากฟุตบอลอินไซเดอร์ได้อ้างอิงข้อมูลจากแหล่งข่าวที่มีความน่าเชื่อถือในสโมสรลิเวอร์พูลโดยกล่าวว่า ในตอนนี้ทางสโมสรวูฟนั้นได้ทำการติดต่อมาที่สโมสรลิเวอร์พูลโดยตรงด้วยตัวของพวกเขาเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยทางสโมสรวูฟนั้นได้แจ้งกับทางลิเวอร์พูลว่าทีมของพวกเขานั้นพร้อมที่จะขายลูเบนเนเวสออกจากทีมในทันทีเมื่อฤดูกาลนี้สิ้นสุดลง และในตอนนี้ทีมของพวกเขานั้นกำลังมองหาค่าตัวจำนวน ห้าสิบ ล้านปอนด์สำหรับดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ และได้สอบถามมายังสโมสรลิเวอร์พูลว่ายังคงสนใจในตัวของกองกลางรายนี้อยู่หรือไม่ แต่สำหรับข่าวดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ยังไม่มีความคืบหน้าอะไรทั้งนั้น นั่นเพราะทางลิเวอร์พูลนั้นยังไม่ได้ตอบรับข้อเสนอดังกล่าวที่ทางวูฟแฮมตันยื่นเข้ามาแต่อย่างใด โดยเป้าหมายการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในตอนนี้ก็คือการคว้าตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ เมสันเมาท์ และไลอัน กาเวนเบิร์ก เข้าสู่ทีมให้ได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ และถ้าหากลิเวอร์พูลไม่สามารถคว้าตัวนักเตะทั้งสามคนเข้าสู่ทีมได้ทั้งหมดแล้วล่ะก็ ก็มีความเป็นไปได้เช่นเดียวกันที่ลิเวอร์พูลจะหวนกลับไปให้ความสนใจในตัวของลูเบนเนเวสอีกครั้ง ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลของพวกเรานั้นจะสามารถคว้าตัวลูเบนเนเวสเข้าสู่ทีมได้หรือไม่ ลิเวอร์พูลตั้งเป้าคว้าตัวนิโคโล บาเรล่าเข้าสู่ทีมในฐานะกองกลางรายที่สองต่อจากดิวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์ ลิเวอร์พูลเอ็กโคนะครับสื่อที่เป็นกระบอกเสียงให้กับสโมสรลิเวอร์พูลได้ออกมาให้ข่าวว่าในตอนนี้สโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตั้งเป้าการซื้อนักเตะรายใหม่เข้าสู่ทีมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าหากประสบความสำเร็จในการคว้าตัวอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เข้าสู่ทีม โดยนักเตะรายที่สองที่ลิเวอร์พูลเล็งเอาไว้นั้นก็คือนิโคโล บาเรล่า สตาร์กองกลางทีมชาติอิตาลีจากสโมสรอินเตอร์มิลานเข้าสู่ทีมในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนั้นยืนยันว่าถ้าหากดีลการย้ายทีมของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์เสร็จสิ้นไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทีมของพวกเขานั้นก็จะดำเนินการคว้าตัวนิโคโล บาเรล่าเข้าสู่ทีมในฐานะผู้เล่นกองกลางคนที่สองในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ในทันที โดยทางลิเวอร์พูลเอ็กโคนั้นได้อ้างอิงข้อมูลมาจากกันโชดิเมกาโตหนังสือพิมพ์กีฬาชื่อดังในประเทศอิตาลี ที่ได้ออกมาตีข่าวว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นได้ตั้งเป้าชัดเจนเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าดีลการย้ายทีมของนิโคโล บาเรล่าสู่ทีมลิเวอร์พูลนั้นจะเป็นดีลการย้ายทีมนักเตะรายที่สองในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ โดยสื่อจากอิตาลีรายนี้ยังอ้างต่อไปว่าถ้าหากสโมสรลิเวอร์พูลนั้นต้องการที่จะประสบความสำเร็จในดีลนี้แล้วล่ะก็ ทีมดังแห่งถิ่นเมอร์ซีไซด์รายนี้จะต้องเตรียมเงินสดอย่างน้อยในจำนวนที่ไม่ต่ำกว่า แปดสิบเจ็ด ล้านปอนด์หรือ หนึ่งร้อย ล้านยูโรเลยทีเดียว นั่นเพราะจำนวนเงินดังกล่าวนี้ถือเป็นจำนวนเงินที่ทางสโมสรอินเตอร์มิลานนั้นได้ตั้งราคาขายนักเตะรายนี้เอาไว้แล้วนั่นเอง แน่นอนว่าสโมสรลิเวอร์พูลนั้นจะไม่มีทางได้ตัวนิโคโล บาเรล่าเข้าสู่ทีมในราคาถูกอย่างแน่นอน นั่นเพราะทางสโมสรอินเตอร์มิลานมองว่าการขายกองกลางที่ดีที่สุดของพวกเขาออกจากทีมไปนั้นจะไม่มีทางที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวในราคาถูกๆ เหมือนกับดิวนักเตะรายอื่นที่พวกเขาเคยประสบความสำเร็จมาแล้วอย่างแน่นอน ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันต่อไปว่าลิเวอร์พูลนั้นจะกล้าสู้ราคาในดีลการย้ายทีมในครั้งนี้ที่ทางอินเตอร์มิลานนั้นตั้งราคาขายเอาไว้หรือไม่ และทางลิเวอร์พูลนั้นจะได้ตัวนิโคโล บาเรล่าเข้าสู่ทีมในฐานะกองกลางคนที่สองต่อจากดีลของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์หรือไม่ ด่วนลิเวอร์พูลตั้งราคาขายเควิน เคลเลเฮอร์อย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้วที่ราคา ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ สโมสรลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวลือล่าสุดว่าเป็นที่แน่นอนแล้วที่ทีมของพวกเขานั้นจะไม่สามารถรั้งตัวผู้รักษาประตูมือสองของทีมอย่างเควิน เคลเลเฮอร์ให้อยู่ค้าแข้งกับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้าได้เป็นที่แน่นอนแล้ว และในตอนนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลนั้นก็ได้ตัดสินใจแล้วว่าทีมของพวกเขานั้นก็จะพร้อมที่จะปล่อยตัวเควิน เคลเลเฮอร์ผู้รักษาประตูชาวไอริชรายนี้ออกจากทีมในทันทีเมื่อช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เปิดทำการ และทางลิเวอร์พูลนั้นก็กำลังมองหาค่าตัวในการย้ายทีมของเคลเลเฮอร์ในครั้งนี้ในราคาที่ไม่ต่ำกว่า ยี่สิบห้า ล้านปอนด์ โดยรายงานนี้มาจาก The Athletic ได้ออกมาอ้างว่าเควิน เคลเลเฮอร์นั้นน่าจะเป็นนักเตะลิเวอร์พูลเพียงคนเดียวที่ขายได้ราคาสูงที่สุดในเวลานี้แล้ว นั่นเพราะตัวเขานั้นถูกมองว่าเป็นทรัพย์สินที่มีมูลค่ามากที่สุดของสโมสรลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ แต่เมื่อทางลิเวอร์พูลนั้นไม่สามารถที่จะให้เวลาการลงสนามกับนักเตะรายนี้ได้ เพราะมีอลิซงเบเกอร์เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอยู่ในเวลานี้ ดังนั้นการปล่อยตัวเควิน เคลเลเฮอร์ให้ออกจากทีมเพื่อไปหาความท้าทายใหม่กับสโมสรอื่นนั้น ถือเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้สำหรับลิเวอร์พูล และในตอนนี้ก็มีหลายสโมสรที่กำลังเล็งคว้าตัวเควิน เคลเลเฮอร์เข้าสู่ทีม ไม่ว่าจะเป็นสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์ ไบรตัน และเบรนท์ฟอร์ด ต่างก็แสดงความสนใจที่อยากจะคว้าตัวผู้รักษาประตูรายนี้เข้าสู่ทีมด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นต้องมารอดูกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้วนั้นเควิน เคลเลเฮอร์จะตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรไหนกันแน่ เจอร์เกนคล็อปยืนยันดาร์วิน นูเญซเป็นโครงการระยะยาวในการปั้นให้เป็นยอดกองหน้าระดับโลกของเขา เจอร์เกนคล็อปผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลนั้นได้ออกมายืนยันเรื่องนี้ซ้ำอีกครั้ง หลังจากที่ตัวของเขานั้นถูกทางผู้สื่อข่าวจ่อไมค์ถามว่าผลงานของดาร์วิน นูเญซในฤดูกาลนี้คือความล้มเหลวใช่หรือไม่ และดีลการย้ายทีมจำนวน แปดสิบห้า ล้านปอนด์ของดาร์วิน นูเญซสู่ลิเวอร์พูลนั้นคือความล้มเหลวของเจอร์เกนคล็อปใช่หรือไม่ แน่นอนว่าทางด้านของเจอร์เกนคล็อปนั้นก็ตอบคำถามในเรื่องนี้กลับมาในทันทีว่า ผมยืนยันว่ามันไม่ใช่ความล้มเหลวอะไรทั้งนั้น เพราะผมมองว่าดาร์วิน นูเญซนั้นคือโครงการระยะยาวของสโมสรแห่งนี้ นั่นก็เพราะว่าการที่เราจะปั้นนักเตะแต่ละคนให้ก้าวขึ้นมาเป็นนักเตะระดับโลกนั้นใช้ระยะเวลาไม่เท่ากัน และที่ผ่านมานั้นตัวของผมก็ไม่เคยสงสัยถึงความสามารถของดาร์วิน นูเญซเลยแม้แต่นิดเดียว ตอนนี้อุปสรรคที่สำคัญที่สุดของดาร์วิน นูเญซนั่นก็คืออุปสรรคด้านของภาษา เพราะตัวของเขานั้นยังไม่สามารถพูดภาษาอังกฤษได้เลยในเวลานี้ ดังนั้นจึงทำให้การสื่อสารของเขากับเพื่อนร่วมทีมนั้นทำได้ไม่ดีนัก ดังนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรเลย ถ้าหากว่าตัวของดาร์วิน นูเญซนั้นจะไม่สามารถโชว์ฟอร์มการเล่นที่ดีออกมาให้ทุกคนได้เห็นได้ในฤดูกาลนี้ แน่นอนว่าผมได้บอกเรื่องนี้กับตัวของเขาไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วว่าตัวของเขานั้นควรที่จะพูดภาษาอังกฤษให้ได้ เพราะมันจำเป็นอย่างมากกับการค้าแข้งในพรีเมียร์ลีก และตัวของนูเญซนั้นก็รับปากกับผมแล้วว่าตัวของเขานั้นจะพยายามพูดภาษาอังกฤษและสื่อสารกับเพื่อนร่วมทีมให้ได้โดยเร็วที่สุด แต่สำหรับในตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าตัวของดาร์วิน นูเญซนั้นได้นำสิ่งที่ผมบอกกับเขาไปปรับปรุงเรื่องภาษาถึงไหนแล้ว แต่ผมก็เชื่อมั่นว่าฟอร์มการเล่นของดาร์วิน นูเญซในฤดูกาลหน้านั้นจะต้องดีกว่าฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน นั่นเพราะคงไม่มีใครย่ำอยู่กับที่อย่างแน่นอนสำหรับเรื่องภาษา ดังนั้นในฤดูกาลหน้าผมขอยืนยันว่าทุกคนจะได้เห็นฟอร์มการเล่นที่แท้จริงของดาร์วิน นูเญซในสนามอย่างแน่นอน ดิวัค โอริกี้แบะท่าอยาก return กลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในฤดูกาลหน้า อัปเดตรายงานข่าวล่าสุดจากสื่อฝั่งประเทศอิตาลี เมื่อมีรายงานข่าวล่าสุดออกมาว่าอดีตกองหน้าสโมสรลิเวอร์พูลอย่างดิวัค โอริกี้นั้น มีความต้องการที่อยากจะย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งในช่วงซัมเมอร์นี้ หลังจากที่เมื่อช่วงซัมเมอร์ปีที่แล้วนั้นกองหน้ามหาเทพรายนี้เพิ่งจะย้ายออกจากสโมสรลิเวอร์พูลไปค้าแข้งกับทีมปีศาจแดงดำเอซีมิลานแบบฟรีค่าตัว และการค้าแข้งในลีกกันโชเซเรียอาของดิวัค โอริกี้นั้นก็มีระยะเวลาสั้นมากเพียงแค่ปีเดียวเท่านั้น และในตอนนี้ตัวของนักเตะรายนี้ก็ได้ตัดสินใจเป็นที่แน่นอนแล้วว่าจะย้ายกลับมาค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง และเชื่อได้ว่าสโมสรที่ต้องการคว้าตัวดิวัค โอริกี้เข้าสู่ทีมนั้นน่าจะเป็นสโมสรในพรีเมียร์ลีกระดับกลางตารางนั่นเอง ดังนั้นก็ขึ้นอยู่กับดิวัค โอริกี้แล้วว่าพร้อมที่จะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกกับทีมระดับกลางตารางหรือไม่ โดยรายงานนี้มาจากคอริเลียเดโลสปอร์ตได้ออกมาให้ข่าวว่าแข้งชาวเบลเยียมรายนี้มีความต้องการที่จะย้ายกลับไปค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งเป็นอย่างมาก หลังจากที่ตัวของเขานั้นไม่ประสบความสำเร็จในการค้าแข้งในลีกกันโชเซเรียกับทางด้านของสโมสรเอซีมิลาน และนอกจากสโมสรในพรีเมียร์ลีกแล้ว ในตอนนี้ดิวัคโอริกี้นั้นยังได้รับความสนใจจากทีมในลีกตุรกีอีกด้วยเช่นเดียวกัน แต่ถึงอย่างนั้นก็เชื่อได้ว่าเป้าหมายในการย้ายทีมของดิวัคโอริกี้ในครั้งนี้ น่าจะเป็นการกลับมา return ค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอีกครั้งอย่างแน่นอน เพียงแต่ว่าในตอนนี้ยังไม่มีใครทราบได้ว่าสโมสรที่จะเป็นต้นสังกัดใหม่ของดิวัคโอริกี้ในฤดูกาลหน้านั้นจะเป็นสโมสรไหนกันแน่ ดังนั้นต้องมารอลุ้นกันว่าเมื่อตลาดหน้าร้อนเปิดทำการแล้วดิวัคโอริกี้นั้นจะตัดสินใจย้ายไปค้าแข้งกับสโมสรไหนกันแน่ แต่สำหรับการกลับมาค้าแข้งกับสโมสรลิเวอร์พูลนั้นให้ปิดประตูตายไปได้เลย เพราะมันจะไม่มีทางเกิดขึ้นโดยเด็ดขาด
Sport Monday อัปเดตข่าวลิเวอร์พูลสดใหม่ รวดเร็วทุกวัน ฝากกดติดตาม กดถูกใจ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับ